สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อมูลชุดหนึ่งมาคุยกัน อ่านแล้วแบบอื้อหือต้องขยี้ตาเลยค่ะ เขาบอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหาคุณภาพอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่กลิ่นเพี้ยนสีเปลี่ยนไป จนคุณค่าอาหารลดลง มันมาจากตัวการที่เรามองไม่เห็นเลย ที่เรียกว่า enzyme
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นนักฆ่าเงียบในถุงอาหารเลยนะ พอเราเปิดถุงปุ๊บเอ่อ enzyme พวกนี้ก็เริ่มทำงานทันทีเลย แล้วมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดเลย ทั้งคุณภาพอาหาร ต้นทุนของผู้ผลิต แล้วก็แน่นอนสุขภาพของน้องหมาน้องแมวด้วยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ จากเอกสารวิจัยที่ได้มา ว่าเจ้าตัวการที่มองไม่เห็นเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วทำไมการควบคุมมันถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ไปแล้ว ที่น่าตกใจคือผลกระทบทางธุรกิจนี่แหละค่ะ ในเอกสารบอกว่า Vitamin C อาจจะหายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ภายใน สาม เดือน
โอ้โห หายไปเยอะมาก
แล้วลูกค้าก็คืนของเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะกลิ่นกับรสชาติมันเปลี่ยนไป
อืม
คือมันเป็นปัญหาซ้อนปัญหาเลยนะคะ ผู้ผลิตก็เสียเงินเพิ่มไปแล้ว ยี่สิบ-สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่ออัดสารอาหารเข้าไป แต่สุดท้ายลูกค้าก็ยังตีกลับของอยู่ดี
เหมือนเติมน้ำลงในถังที่รั่วเลยนะครับ คือเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
แล้วตัวการหลักๆ ที่เราต้องจับตาดูในเอกสารนี้มีตัวไหนบ้างคะ
หลักๆ เลยมีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกคือ lipase หรือ lipase อันนี้เรียกได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของไขมันเลย
ศัตรูของไขมัน
ใช่ครับ มันจะไปย่อยสลายไขมันดีๆ อย่างพวกโอเมก้า แล้วก็ปล่อยกรดไขมันออกมาทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืนที่เราคุ้นกันดี ผู้ต้องสงสัยรายที่ สอง คือ Polyphenol Oxidase หรือ พี พี โอ
พี พี โอ
ครับ ตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับสารในพวกพืชผักทำให้สีของอาหารคล้ำลง หรือซีดจางไปเลย
อ๋อ ดูไม่น่ากิน
ใช่ครับ และยังสร้างรสขมที่สัตว์เลี้ยงไม่ชอบด้วยนะ ข้อมูลชี้ว่ามันลดความน่ากินของอาหารลงไปได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พออ่านเจอวิธีแก้ในเอกสารนะคะ ถึงกับทึ่งเลยกับเทคโนโลยีอันหนึงที่ชื่อว่า micro encapsulation
อ๋อครับ
มันฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์มากเลยค่ะ หลักการของมันคือยังไงคะ
คือจริง ๆ หลักการมันง่ายกว่าที่คิดนะครับ มันคือการสร้างเหมือนกับเกราะป้องกันขนาดจิ๋วมาหุ้มวัตถุดิบที่มันไวต่อปฏิกิริยาไว้
เหมือนใส่แคปซูลให้เหรอคะ
อารมณ์นั้นเลยครับ เหมือนใส่แคปซูลให้น้ำมันหรือวิตามิน พอเจ้า enzyme จะเข้ามาโจมตีก็จะเจอเกราะนี้ขวางไว้ก่อน ผลลัพธ์คือมันลดการทำงานของ enzyme ได้ถึง แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห สุดยอด แต่ในเอกสารบอกว่ามันทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ฟังดูไม่เยอะนะคะ แต่ในอุตสาหกรรมที่แข่งกันเรื่องราคาแบบนี้ มันก็น่าจะทำให้ผู้ผลิตลังเลหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือจุดที่เทคโนโลยีอีกตัวเข้ามามีบทบาท คือ Modified Atmosphere Packaging เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจครับ ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเริ่มพิจารณาไปถึงโปรไฟล์ enzyme ที่มันแตกต่างกันของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัว
อืม
นี่อาจจะเป็นก้าวต่อไปสู่อนาคตของโภชนาการแบบเฉพาะบุคคล ที่ไม่ได้มีแค่สำหรับคน แต่สำหรับเพื่อนสี่ขาของเราด้วยเช่นกันครับ